ครบหนึ่งปีเต็มที่ฉันเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานล้มเอ็นไขว้หน้าและหลังของเข่าฉีกเดินบ่ได้อยู่เดือนกว่า กายภาพวันเว้นวัน ที่สำคัญจะไปไหนก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดินค่ะ ในวัย สามสิบแปด ของฉัน อุบัติเหตุนี่เล็กน้อยมากนะคะ ฉันก็ปั่นจักรยานแล้วก็จูงหมาให้หมาวิ่ง พอหมาฉันเจอหมาตัวผู้เท่านั้นค่ะ จอดกระทันหันเพื่อที่จะด่ากราดเขานะแต่ตัวฉันนี่ลอยกลางอากาศไปแล้วค่ะ แต่บ่ได้สูงนะคะ เตี้ยๆนึงกระทบพื้นนิดเดียวเท่านั้น เอ็นไขว้หน้าและหลังเข่าของฉันฉีกค่ะ จากคนที่active มากๆ ใช้ชีวิตเร็ว โลดโผน คิดเร็ว ทำอีหยังเร็วๆ แบบบ่มีสตินะออกกำลังกายทุกวันเล่นเวทนี่บอกได้เลยว่าไปประกวดได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ปรับทุกอย่างจากที่ยืนเล่นเวทหนักๆ ตอนนี้ต้องนั่งออกกำลังกายละค่ะ เข่ารับน้ำหนักบ่ไหว cancel ทุกงานค่ะช่วงนั้น ไปอังกฤษล่าสุดนะคะ ต้องนั่งรถเข็นให้เขาไปส่งขึ้นเครื่องค่ะ และบ่มีผู้ใดรู้เลยนะคะ ว่าภายใต้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของฉันเวลาทำคอนเทนต์ให้หมู่สูดูนี่ จะมีไม้เท้าช่วยพยุงสี่ขาอยู่ข้างๆฉันตลอด เอาไว้คอยพยุงตัวเองนะทั้งหมดนี่เป็นบทเรียนที่แพงที่สุดในชีวิตของฉันเลย This accident became a very expensive lesson in my life. จากนั้นเป็นต้นมาจากคนที่นั่งสมาธิตอนเช้าเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ค่ะ เช้าเย็นเลย หรือทุกครั้งที่ว่างก็จะมานั่งสมาธิเพื่อฝึกสมาธิ ฝึกสติก็ฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบัน รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ยังไง I meditate more often now. อยากเอาเรื่องนี้มาเล่าเพื่อเตือนสติทุกคนว่าจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ และห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตอนไหน จะรุนแรงร้ายแรงขนาดไหน ไหนจะสุขภาพจิตพังงานการเสียโอกาสหมดเลยค่ะ Please live your life with mindfulness and without carelessness. มันบ่ได้ลำบากแค่ตัวเองนะคะ คนอื่นก็มาลำบากกับเราอีก พี่สาวฉันกับแม่ฉันนี่มาคอยส่งข้าวส่งน้ำขับรถพาฉันไปทำกายภาพเกือบทุกวันคอยหยิบไม้เท้าคอยพยุงฉันให้ฉันฝึกเดินยังไงฉันเลยบอกตัวเองเลยว่า จะไม่ใช้ชีวิตโลดโผนแบบนี้อีกแล้ว ทุกก้าวที่เดินจะเดินด้วยสติ ฉันก็หวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะใดก็ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรง มีความสุข มีเงิน มีโชค และที่สำคัญมีเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เราจะรักกันสามัคคีกันแล้วดูแล support กันไปแบบนี้ช่วยชาติด้วยกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ หนูสวยบอชุดนี้